ณ สถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาดอย่างหนัก มีกลุ่มเด็กหนึ่งกลุ่ม คือกลุ่มของรัตนาและเพื่อนๆ ได้ชวนกันไปเที่ยวงานเทศกาลประจำจังหวัด เธอและเพื่อนๆได้ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน หลังจากที่ไปเที่ยวกลับมาประมาณ สองสาม วัน รัตนาได้มีอาการเหมือนคนติดโควิด คือเจ็บคอและไอ จึงได้ไปตรวจ เอ ที เค ผลปรากฏว่าเป็น โพซิทีฟ เมื่อรัตนารู้ว่าติดโควิด เธอจึงได้แยกกักตัวและโทรบอกเพื่อนๆให้สังเกตดูอาการตัวเอง ระหว่างที่เป็นโควิด เธอได้มีอาการอย่างหนัก คือเป็นไข้ เจ็บคอและไออย่างรุนแรง หายใจลำบาก เหนื่อยง่าย ลิ้นไม่รับรส ปวดเมื่อยตามร่างกาย รัตนาจึงได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล จนครบกำหนดกักตัวเป็นเวลา สิบ วัน ได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ยังคงมีอาการเหมือนเดิม คือไอและเหนื่อยง่าย รัตนาได้กลับไปพบแพทย์อีกครั้ง เพื่อขอคำแนะนำในการฟื้นฟูร่างกายหลังติดโควิด แพทย์จึงให้คำแนะนำแก่รัตนาคือ ออกกำลังกาย เช่น วิ่ง เล่นคาร์ดิโอ เล่นโยคะ อย่างน้อย สามสิบ นาที ถึง หนึ่ง ชั่วโมง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแม้แต่เวลาที่อยู่บ้าน นอนพักผ่อนให้เพียงพอครบ แปด ชั่วโมง รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ โดยเฉพาะวิตามินซี เพื่อช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และเมื่อรัตนาได้ปฏิบัติตาม จึงค่อยๆมีอาการที่ดีขึ้น และได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนเดิม
Created using Powtoon.